ว้าว สวัสดีครับอินเทนิไซครับวันนี้ก็เดินทางมากันที่เรียกได้ว่าเป็นท่าเรืออีกหนึ่งท่านะครับเรียกว่าท่าฉลอมนะครับกับอยู่ในโซนของทางมหาชัยนะครับโซนทางด้านนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งอู่ครับที่เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงหรือว่าที่เรารู้จักกันดีแต่จริงๆเขาไม่ได้น้องใหม่ไฟแรงนะแต่ที่ผมบอกว่าน้องใหม่ไฟแรงคือว่าเขาจะมุ่งเน้นไปทางที่ว่าไม่ได้ทำสายไฟอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เขาจะมุ่งเน้นในการทำตกแต่งห้องเครื่องนะครับเรียกได้ว่าขึ้นชื่ออีกหนึ่งอู่นะครับแน่นอนครับวันนี้ที่ผมมานะผมบอกว่าอย่าพี่กายอย่าเพิ่งส่งรถเพราะเหมือนเขาโพสต์ เฟซบุ๊ก จากรูปรถคันหนึ่งแล้วนะครับเป็นในสไตล์ของหัวเดี่ยวเทอร์โบคู่เขาบอกว่ารถคันนี้ครับประ, ประมาณนะผมบอกเลยคร่าวๆนะประมาณห้าร้อยแรงม้าแต่ที่เจ้าของครับเป็นเจ้าของสวนทุเรียนเขาต้องการรถคันนี้ต้องการ top speed ให้ได้เยอะที่สุด ทิ้งเงินหรือว่าทิ้ง budget มานะครับ modify รถคันนี้นะครับเกินล้านอ่ะเดี๋ยวไปดูครับ option กับรถหัวเดี่ยวของทางเจ้าของสวนทุเรียนร่วมกับพี่กายไวริ่งแล้วก็บ้านสวนเลสซิ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่ารถคันนี้มีอะไรทีเด็ดบ้างต้องบอกเลยว่า option ของเขาแต่ละอย่างไม่ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นล้อเอ่ยเบรกเอ่ยภายในเอ่ยรวมถึงไปถึง option ที่รวมไปถึงการใส่หน้ายาวและที่สำคัญหัวใจสำคัญนะครับของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับวันนี้กับหัวเดี่ยวในสไตล์ซิ่งซิ่ง racing เลยครับโอเค
Toyo Tires.
ซิกไนน์ ไทยแลนด์ ไซรัปน้ำหวาน ไม่มีส่วนผสมของยาแก้ไอ ผสมน้ำสมุนไพร ผสมกับน้ำดื่มก็อร่อย หอมหวาน เน้นดีดไม่เน้นซึมไปลอง
สวัสดีครับพี่กาย
สวัสดีครับผม
ต้องเรียกว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีพี่
ครับผม
เพราะว่าเห็นว่ารถคันนี้ก็เหมือนออกถอยป้ายแดงอีกหนึ่งคัน จอดมาก็รวมๆสองปีกว่า
<laughs> สองปีครับผมสองปีพอดีเลย
เฮ้ยพี่ไม่ต้องไม่ต้องหัวเราะกลบเกลื่อนเลย
เอาจริงๆมันไม่นานครับแต่ทีนี้เราเราอยากลองครับอยากลองอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเจ้าของก็ให้ลองด้วยเงี้ยครับระยะเวลามันก็ยืดเยื้อไปครับ
อืม ครับ อืม เห็นว่าคันนี้เป็นการทำงานร่วมกัน ต้องพูดกันอย่างนี้ เป็นการทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของพี่กายเองอาจจะเป็นในเรื่องของสายไฟ
ใช่ครับ
และทุกวันนี้มากกว่าสายไฟก็คือในการตกแต่งของเครื่องแล้ว
ใช่ครับ
ทำไมมันเป็นการพัฒนาไปถึงตรงนั้นแล้วพี่
เหตุการณ์มันบีบบังคับหลายๆอย่างลูกค้าเห็นแนวทางของเราสไตล์ของเราแล้วลูกค้าชอบ
อืม อืม
ลูกค้าก็เลยให้เราทำจัดการ
เอาง่ายๆคือว่ามาจากการวายสายไฟนั่นแหละ
ใช่ครับ
แต่พอเวลามาเห็นงานที่อู่หรือว่าอะไรที่อู่ที่เราสามารถทำได้
ใช่ครับ
ลูกค้าก็จะเอาไปกับเราด้วย
ใช่ครับ
ไม่ต้องย้ายอู่
ไม่
อยู่ที่นี่ไปเลย
ใช่ครับผม
เอ อ ก็เหมือนที่ผมเคยไปถ่ายพี่กายสองสามคันที่ผ่านมา
<laughs> ครับ ใช่
สวย อันเนี้ยครับ เป็นโปรเจกต์ร่วมกับ ของทางอู่
เอ่อ พี่ต๊อบบ้านสวนการช่างศาลายา
ครับ
ใช่ครับผม
อืม ก็ต้องบอกแล้วพี่ต๊อมนี่ต้องบอกนะเขาก็เป็นอู่เรียกได้ว่าอู่ที่ว่ามีฝีมืออีกหนึ่งอู่นะครับเห็นเขาว่ารถคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคย
ใช่ ใช่ครับ
พอที่จะรับรู้ story เข้ามาเขาว่าต้องการ top speed แรงม้าสูงๆ
ใช่ครับ
อยากได้ความเร็วสูง
อยากได้ความเร็วสูง
เอาเงี้ยเขามาคุยกับโปรเจกต์กับพี่ไงพี่กาย
เอ่อเขาก็บอกโจทย์ประมาณเนี้ยครับ
ครับ
เอ่อชอบแนวนี้ ทำแบบนี้ใส่อะไรได้บ้างใส่อะไรที่เจ้าของเน้นที่มีประโยชน์และใช้งานได้จริง
ครับ
ใช่ครับพี่พี่เบียร์จะเป็นสไตล์นี้เลยครับ
อืม
อะไรก็ได้แล้วแต่ผมเลยแล้วแต่พี่ต๊อปเลยขอให้ใช้งานได้จริงเขาได้ขับทำและขับไม่ได้เขาไม่ทำ
โห
<laughs> ไม่ยอมเสียเป็นล้านครับผมคนนี้สุดยอด
ต้อง ต้องบอกอย่างนี้นะว่ารถคันนี้ที่เรานะล่าง story กันมานะว่ารถคันนี้ครับ ถ้าไม่รวมตัวรถผมว่าของแต่งเป็นล้าน
เบรกกระบอกก็ล้านแล้วครับ
ฮะ
<laughs> เบรกกระบอกก็ล้านแล้ว
เป็นล้านเลยเหรอพี่
เป็นล้านแล้วครับผม
เอ้า ผมบอกเลยว่าทีเด็ดต้องบอกอะไรอย่างนี้ ผมเชื่อได้เลยว่าคันเนี้ยถูกป้ายยา เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอะไร มาพี่กาย พี่กายผมว่าพี่กายรู้ เพราะรถคันนี้เอาโอเคในในลักษณะการตกแต่ง
ครับ
ทุกคนจะมองออก ถ้าแต่งในสไตล์ของ racing ไอ้พวกเนี้ยออปชั่นศูนย์อะ
จะไม่มีจะไม่
จะไม่มี
ใช่ครับ เมื่อก่อนคันนี้จะเป็นรถคอกครับ
อ่า
รถบรรทุกทุเรียนก็จะมีคอกตรงเนี้ย เต็มไปหมดเลย
ครับ
อ่าแล้วคอกก็จะเป็นแบบสีๆอะไรเงี้ย
อืม
ผมจับถอดออกหมดเลย
เป็นรถรับส่งขนส่งมอไซค์ครับ แล้วก็รถฮาร์เลย์แล้วก็สินค้าทั่ว ทั่วไปครับ ทุกชนิดเลยครับ ครับ
ติดต่อบังได้ไงครับ
อ่าศูนย์หกหนึ่งครับ หกสี่ห้า เจ็ดหนึ่งสามศูนย์ครับ หรือ Facebook มานับขนส่งครับ
ผมอยากเห็นนะพี่เพราะว่ารถคันนี้ที่ว่าหมดเอาเงี้ยคำว่าล้านแม่งไม่พอแล้วพี่
ไม่พอครับไม่พอครับทะลุครับ
ล้านกว่า
<laughs> ขวาเลยครับผม
เอาง่ายคือหลักล้านนี่ว่ะต้องพูดคำว่าหลักล้านเอางี้ผมจะดูตรงไหนก่อนดีพี่เอางี้ผมว่ารถคันนี้มันต้องมีการเปลี่ยนปรับทรงพี่กายจัดทรงยังไงอย่างนี้เป็น
หลักล้าน หลักล้านเลยครับ มา
character ของเราเลยไหมสไตล์ของพี่กายเลยไหม
ตามใจชอบเลยครับคือล้อให้ได้หุบที่สุดอะครับ ใช่ก็คือตัดเพลา
อืม
เอาล้อเข้าอะครับ ใช่ครับแล้วก็โหลดจัด fitment รถอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามองผิวเผินรถคันนี้ล้อขอบสิบเก้า
ขอบสิบเก้าครับ ใช่ครับผม
แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่จนโอเวอร์เกินไปนะ
ใช่ครับล้ออันนี้ล้อเป็นมือสองซื้อที่ Proshop แสนนิดๆนะแสนนิดๆแต่เบรกหน้าหลังเบิกใหม่
ทึมโปรท็อป แสนนิดๆโอ้โห
เบรก
เบรกหน้าหลังเบิกใหม่ขออนุญาตซูมนิดนึง อันนี้เขาเรียกว่า เอเลส Monoblock
Monoblock สี่แสนไปลายๆไม่รวมติดตั้งรวมติดตั้งก็ต้องมีห้า
สี่แสนปลายๆไม่รวมติดตั้งรวมติดตั้งเสร็จ
มีห้ามีเบรกมือด้วย
ห้าแสน ขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตดูของ ของแรนิดนึงของแรของแพงนิดนึงอ๋อตัวเล็กนี่คือจะเป็น
เบรกมือครับผม
เบรกมือใช่ไหม
ใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริง
จากบอสเบรก
นี่ถามว่าทำไมล้อยางมันถึงแพงก็ดูสิ เนาะยางหลังนี่อะไร R ตองแปดใช่ไหมตองแปด
อา <laughs> ใช่ครับ
R
ตองแปดอาเบิกใหม่
สามศูนย์ สามศูนย์ห้าสามศูนย์สิบเก้า
ใช่ครับ
หมายอะไรพี่ไก่
<laughs> เบิกใหม่ หลายนับอยู่ต้องมีสามหมื่นกว่า <laughs> คู่หนึ่งนะคู่นะ
เอาง่ายๆคือราคาตามคุณภาพเลย
ตามคุณภาพเลยครับตามคุณภาพ
เนียงบอกเลยครับเฉพาะล้อนี่ก็ต้องมีล้อล้อเบรกประมาณลุ่มหกแสนฝ่า
โอ้หกแสนกว่าต้องมีต้องมีเจ็ดนะผมว่าโอ้โหต้องมีเจ็ด หกกว่ากว่าเกือบเจ็ดต้องมียางยางก็แสนเกือบแสนแล้วอ่ะหน้าหลัง
ล้อยางบอผมตีให้คร่าวๆสองแสนห้า
<laughs> อ่าสองแสนกลมๆอ่าแล้วเบรกอีกห้าแสน <laughs> พร้อมติดตั้งเงี้ยก็เจ็ดเจ็ดขวาแล้ว
สองแสนกว่า เบรกห้าแสน สมครับ สมกับคำว่าเจ้าของทุเรียน
เจ้าของสวนทุเรียนครับ
<laughs> นะอ่ะเรามาดู accessory ภายในกันนะอ่าออปชั่นเต็มเหมือนกัน
ออปชั่นเต็ม
พี่กาย
ครับผม
สำหรับพี่กายอ่ะผมไม่ได้ว่างูงี้นะ
ครับ
ในสไตล์ของพี่กาย พี่กายจะเล่นไทยทั้งหมดเลยมะ
มันเราเคยใช้ของแท้มาเนาะ
อืม
เอออะไรที่แบบเราอยากให้มันสมราคามันใช้งานได้จริงเราก็อยากใส่แท้ครับ
ครับแต่จริงๆนะในการแท้หรือว่าอะไรอย่างพวงมาลัยหรือว่าอะไรเงี้ยต้องบอกเลยว่าในเรื่องอุปกรณ์ความแข็งแรง
ใช่ครับเป็นหลักเลยครับ
มันมั่นใจกว่าเนาะเพื่อมันมีอุบิเหตุอะไรเงี้ยในการพับงอหรือว่าอะไรอ่ะมันมันไม่เกิดอย่างนั้นครับเนี่ยตรงนั้นนี่ก็นิดนึงนะครับ
ใช่ ใช่ จริงครับ จริงครับ
นี่
ไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้ครับแต่ขอแบบเป็นของแท้
ให้มันมีมาตรฐานนิดนึงอืม
ให้มีมาตรฐานนิดนึงครับผม
นี่ไงโหนี่มันของเล่นคนรวยทั้งนั้นเลยนะพี่
<laughs>
เบาะเท่าไหร่นะพี่ อันนี้เขาเรียกว่า Recaro อะไรเลย
อันนี้ผมไม่ชัวร์เรื่องรุ่นเหมือนกันนะแต่มันสเปค
อ่า
จี ที อาร์ เลยครับเป็นหลังคาร์บอนปรับไฟฟ้า
ครับ
ห้าแสนกว่าบาท
ห้าแสนกว่าบาท วันนี้เรามาเปิดราคาไปนี่ เอางี้ผมบอกได้เลยว่าเจ้าของนะเขาไม่ได้เปิดตัวนะ
ไม่เปิดตัวครับนะ
เพราะว่าอะไร เดี๋ยวทางบ้านเขารู้
แต่ทางบ้านเขารู้ครับทางบ้าน
อ่าก็คือตอนนี้ก็คือเอาง่ายคือพี่กายเป็นเจ้าของรถ
ครับขอเป็นเจ้าของรถชั่วคราวก่อนครับ
รับผิดชอบไปถ้าแม่เขาเห็นนะ
รับผิดชอบ
พี่กายอย่างพวก Defi หรืออ่าพวกจออะไรพวกเนี้ยพี่
ครับ
มันตอนนี้มันมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่พี่ Defi ตัวนี้
อันนี้เบิกใหม่มาครับเบิกใหม่มาหกหมื่นหกหมื่นสี่ครับ
หกหมื่นสี่เนาะ
ใช่ครับไม่รวม แซด ดีนะครับ
อืม ไม่รวม แซด ดี
ใช่แต่ Defi เบิกมาอยู่แล้วครับ
อื
ใช
มครั่บ แล้วอย่างพวกจอพวกนี้ก็
อ๋อเพิ่งมาใส่ครับเป็น
เพิ่งมาใส่
ตัวตัวใหม่เลยปรับบูชไฟฟ้า
อืม Defi รวมปรับบูชไฟฟ้านี่ผมว่าแสน
ปรับบูช มีแสนเนาะ มีแสน
ว้าว ที่พูดมาไม่มีอันไหนหลักหมื่นเลยนะ
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเลยนะ พี่กายที่ผมเห็นนะ น่าจะเป็นจอ
เรือนไมค์ เอ เอ็ม พี ดี เอ็ม สามสิบสอง
พี่กายขออนุญาต ดูออปชั่นมันนิดนึงพี่ อ๋อ
เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยครับผม
ถามนิดนึงครับพี่คือพวกเนี้ยผมเห็นจอมันจะอยู่พวกในของรถแข่ง
ครับ รถแข่ง
ไม่ว่าจะเป็นเฟรมหน้ายาว
ใช่ครับเหมือน
มันสามารถที่บอกสถานะอะไรได้บ้างอะพี่
ทุกอย่างที่เราอยากรู้เลย เราอยากรู้อะไรเราฝังเซ็นเซอร์ตัวนั้นไปเราจะรู้แล้วเราจะมาดู Data Log ดูค่าการทำงานย้อนหลังได้
อืม
ใช่ สมมุติวันนี้รถเราเฮ้ยรถเราวิ่งไม่เหมือนเดิมเรามาย้อนดูว่าเฮ้ยบูทเราตกแรงดันเราตกไหม อะไรประมาณนี้ครับเราย้อนดูได้
เพียงแค่คุณฝังเซ็นเซอร์ไปจุดตรงนั้น
ถูกต้องครับ
จอพวกเนี้ยมันจะอ่านค่าตามเซ็นเซอร์
ใช่ครับ
และมันสามารถเก็บ Data Log ได้
ที่ล้ำไปกว่านั้นสั่งพัดลมไฟฟ้าทำงานสั่งปั๊มติ๊กทำงาน ได้หมดสวิตช์ burn ยางในตัดได้หมดตามรอบตามคันเร่งอะไรก็ได้อยู่ที่เราสร้างเงื่อนไข
อืม
ใช่ครับ
โห มันต้องผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะ ถึงจะ
ใช่
สามารถที่จะอ่า
กล้าพูดเลยครับคันนี้เป็นรถกระบะดีเซลคันแรกในประเทศไทยเลยก่อนรถแข่งอีก
ใช่เหรอ
ใช่ครับผมกล้าพูดเลยเพราะคันนี้ซื้อมาชุดแรกเลย
แต่ว่ารถคันนี้เขา
เสร็จทีหลัง
ทีหลัง นะเสร็จทีหลังก็เลยว่าเฮ้ย
เออ
ก็เลยได้แบบว่ารู้สึกว่าล้าหลังไปเลยอ่าแต่ที่ไหนได้คือคันนี้เป็นกระบะคันแรกก่อนที่พวกหน้ายาวจะใส่อีก
<chuckles> อาใช่ ใช่ครับผม ถูกต้องครับใช่ครับครับ
มูลค่าของมันแพงไหมพี่กาย
จอชุดหนึ่งพร้อม พี ดี เอ็ม ก็อยู่ประมาณแสนต้นๆแสนสามประมาณนั้นไม่รวมติดตั้งนะครับ
ไม่รวมติดตั้ง
ไม่รวมเซ็นเซอร์ไม่รวม option ที่เราจะใช้
อ่า
ใช่ครับ
พวกเนี้ยครับคือเซ็นเซอร์ของเขาอ่ะพี่กายเขาจะต้องทำยังไงพี่ฝัง
ฝังครับฝังเข้าเครื่อง ฝังเราอยากรู้แรงดันน้ำมันเครื่องเราก็ฝังเข้าเครื่องอยากรู้ boost เราก็ฝังเข้าท่ออินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับอยากรู้โช้คเราก็ไปเกาะที่ตัวโช้คอย่างเงี้ยครับมันก็จะมี
อ๋อได้หมด
ได้หมดครับผมได้หมด
คือง่ายๆคือว่าฟังก์ชันของจอตัวเนี้ยมันสามารถ
ใช่ครับ
บอกสถานะได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับได้หมดเลย
ไม่ว่าแต่ว่าคุณจะต้องมีเซ็นเซอร์ในการฝังเข้าไปเพื่อให้เขาอ่านค่าได้
ใช่ ถูกต้องครับ
อ๋อ
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถว่าเจ้าของรถต้องการหรือเปล่า
อืม
คันนี้นี่ขนาดไม่ต้องการก็แปดตัว
แปดตัวเซ็นเซอร์แปดตัว
แปดตัวเหมือนรถแข่งพวกเฟรมหน้ายาวเลยครับผม
แล้วพวกนี้คือเซ็นเซอร์เขาจะให้มาหรือว่ามีการ
ซื้อแยกครับผมไม่รวมเซ็นเซอร์ครับ <laughs> ใช
โอ้โห เออแต่มันก็น่าเล่นเหมือนกันนะถ้ามองถ้า
่
เนี่ยใครใครใครก็บอกว่าถ้ารถแข่งคันไหนที่เขามีจอตัวเนี้ย
ครับ
รถคันนั้นจะเร็ว
ใช่ครับ จริงครับ
เพราะเขาสามารถเก็บข้อบกพร่องมาได้เก็บรายละเอียดมาแก้ไขได้รถเขาวิ่งไปไงบ้างเขาใช้จาก
ถูกต้องครับ จริงครับ
Data Log แรงดันตกช่วงไหนอะไรช่วงไหน
จริงครับ ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
นี่ไง แม่
ละเอียด
ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาช่วยนะพี่เนาะ
ใช่ครับตอนนี้รถดีเซลเมืองไทยเลยไม่น้อยหน้าที่ไหนเลย
อืม ไม่ได้แพงตามของนะแต่คือตามแพงตามที่ว่าเราต้องมีการฝังเซ็นเซอร์หรือว่าการเดินสายไฟอะไรพวกนี้
แล้วก็ที่ยากอีกอย่างหนึ่งคือการเอาจอวางที่ตำแหน่งเรือนไมล์เดิมนี่ยากมาก
ไม่รู้จะไปท่าไหน
ผมโยนทิ้งไปหลายอันมากเลยกว่าจะจบท่านี้ครับ
ทำไมอ่ะพี่เอ้ยแต่ผมว่าไอ้เคสนี้มันก็ทำออกมาสวยนะเพราะว่ามันก็ฝังเป็น Alcantara หุ้มไปเลยพี่
อันนี้ชิ้นที่หกของผมครับ
ชิ้นที่หก
ผมโยนทิ้งไปห้าชิ้นแหละอันนี้คือชิ้นที่หก
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแบบว่าออกมาช้าเพราะว่าถ้ารถแข่งคือมันจะวางลอยๆก็ได้อ่า
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
นี่ไง
แต่จอเป็นแสนจะให้เราวางลอยๆมันมันไม่ได้ครับคืออันนี้มันรถ street อะเนาะ
อืมจริงพี่
เราก็อยากให้มันดูเรียบร้อยที่สุดอะครับ
ใช่ แต่ออปชั่นเต็มเต็มผมบอกยอมรับเลยตั้งแต่ผมถ่ายมาผมรู้สึกว่าคันนี้มันออปชั่นแบบโคตรแน่นเลยเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ย พอดีราคาไปคร่าวๆแล้วก็
ยังไม่รวมห้องเครื่องเลยนะครับ
เป็นล้านไปแล้วว่ามันมันทะลุล้านกว่าไปแล้วอะแต่อย่าอย่าไปรวมเลยถ้าใครว่างๆก็รบกวนรวมให้ผมนิดนึงว่า
เป็นไร ใช่ ใช่ครับ คนเล่นรู้กันครับคนเล่นรู้กัน
ใช่ เอางี้ผมจะบอกให้ฟังนะผมจะอธิบายให้ฟังนะ ไอ้พวกที่คอมเมนต์นะอ่าอ่าผมพูดลอยๆนะไอ้พวกที่คอมเมนต์บอกว่า
ครับ
โอ้ยทำแพงช่างแม่งรวยแต่ผมจะบอกให้ฟังว่าในของที่คุณจ่ายตังมาเงี้ย
<laughs> ใช่ครับ
คุณไม่ว่าคุณจะซื้อของห้าแสนสามแสนสุดท้ายแล้วของมันกลับไปหาคุณ
ถูกต้องครับ
ช่างเขาได้แค่ค่าแรงค่าติดตั้ง
ถูกต้องครับ
ไอ้ค่าของมันสามารถเช็คด้วยกันได้หมดแหละว่าของมันอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่
ถูกต้อง ใช่ครับ
และก่อนซื้อขายหรือว่าอะไรบางชิ้นเขาก็
เข้าเว็บเราก็เจอแล้วครับ
อ่า
ใช่
บางของบางชิ้นบางส่วนเขาก็ไปซื้อมาเอง
ใช่ครับชุดชุดเนี่ยครับเป็นชุดแรก
อ่า
พี ดี เอ็ม ชุดแรกเลยที่มาใส่คือตอนนั้นอะช่วงนั้นอะไม่มีของ
อืม
ต้องจ้างคนที่เมืองนอกครับ
ชิปเข้ามา
หิ้วมาให้เลย
ถือมาเลย
คือมาเลย
โอ้เอา
<laughs> โดยที่ว่าอยากลองอยากเล่นนะครับ
อืมอย่างที่บอกครับเจ้าของเขาก็ได้มีการ เครื่องยนต์เขาบอกว่าเขาก็ request มาเลยเอาจริงนะเราก็ไม่ได้สนับสนุนว่าจะต้องใช้ความเร็วสูงๆนะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วคันนี้โปรเจกต์เขาอยากได้ประมาณ
อ่าครับ
top speed ที่สามร้อย
ใช่ครับ
ถ้าบอกงี้เขาก็แบบ อารมณ์เหมือนเป็นคนแบบว่าชอบเสพผมมองว่าชอบเสพชอบอรรถรสในของดีเซล
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
และถามว่าทุกวันนี้ดีเซลวิ่งได้ไหมวิ่งได้นะ
วิ่งได้ครับวิ่งได้สบายเลย
วิ่งได้นะสามร้อยนะเอางี้ดีกว่าเพื่อนๆถ้าจำน้องมะลิได้อ่าเป็น รู้สึกแล้วจำไม่ผิดฟอร์ด
ฟอร์ดใช่ครับ
ผมเคยไปปั่นบน dyno นะ
อืม
คือมันจะมี top speed สูงสุดนะขนาดนั้นน้องมะลินะ
ครับ ครับ
top speed สูงสุดอะรถไม่ได้มีอะไรมากนะสองร้อยแปดสิบสองพี่
ใช่ครับ
แต่เนี้ยโบคู่อะโบเอฟขนาดเนี้ยทำไมมันจะทำไม่ได้
<laughs> ใช่ ใช่ครับ <laughs> สบายครับผม
เนาะ สบายเลยอันนี้ในการดูแลของ พี่ต๊อป
พี่ต๊อบบ้านสวนการช่างศาลายา
เขาจัดให้กี่แรงม้าไม่รู้
หกร้อยนิดๆครับพี่หมัดจูนไว้
ที่มาจูนไว้หกร้อยนิดเอาละบอกเลยเป็นเรื่องเลยแล้วมือจูนรถเฟรมจูนหน้ายาวด้วย
<laughs> ใช่ครับ
คันนี้ดูแลรับผิดชอบทั้งหมดนะเห็นมาแววแววนะเมื่อกี้ผมแอบคุยกับพี่ต๊อบ
ครับ
ก็บอกให้พี่กายรับหน้าไปก่อนเลย
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทางบ้านเขาเห็นเขาจะมาได้ด่าพี่กายทีเดียว
<laughs> ใช่ครับ
เขาบอกหนูมาว่าอะไรวะพี่รถคันนี้ครับคือทำอ่ะทำเครื่องยนต์อ่ะเพื่อรองรับการฉีดในตันแล้วด้วย
จริงครับ solenoid ฝังแล้ว
ทั้งไฟฝั่งให้เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยครับใช้งานได้จริงนี่ครับ
ไหนจุดไหนพี่ ฝั่งรอแล้ว
ฝังเรียบร้อยแล้วครับผม
เหลือแค่ใส่ถัง
ใช่ครับผม
ตำได้เลย
<laughs> ตำได้เลยครับ
โอ้ นี่
ตอนที่จูนหกร้อยคือไม่ได้ฉีดนะครับ
อืมไม่ได้ฉีดบน dyno เลย
ใช่ครับ
พี่กายหนูถามนิดนึงอย่างงานไอเดียห้องเครื่องเงี้ยเราเป็นมีหน้าที่นอกจากการจัดสรร
ครับ
อาสายไฟแล้วเราทำอะไรบ้างพี่ในการรายละเอียดอะไรพวกเนี้ย
ก็มีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับผมฝาวาล์วก็จะเป็นของก้องเกียรติ
อืม
AssezEngineering
ครับ
ครับผม เป็นยุคแรกๆเลย ใช่
ต้องบอกนะงานเขา clean มากเลยนะพี่นะเขาจะเดินแบบ clean clean ดุดุ
อ่าใช่ครับ
คือเปิดมาแบบอลังการเลยแบบโคตรว้าวอ่ะพี่
ฝรั่งชอบ
Amazing Amazing Amazing
Amazing Amazing
การทำงานเป็นแบบอ่าเทอร์โบอนุกรม
ใช่ครับ
นะครับเทอร์โบคู่เรียกว่าใหญ่ทั้งคู่
ใหญ่ทั้งคู่ครับ
อ่าอันหน้านี้รู้สึกน่าจะเป็น อะไรเอ่ยรหัสเลยเกดดี้ ที ดี ศูนย์เจ็ด นะครับอันบนนั้นก็จะเป็นกาเลต เอ็ม ยี่สิบสี่ นี่นี่ต้องบอกนะสเปคน้องๆเกียร์ซิ่งนะพี่
ใช่ครับผม
เนาะ
ย่อลงมานิดนึง
นิดนึง
เกียร์ซิ่งก็เจ็ดร้อยกว่าม้าครับ นี่ย่อมานิดนึงหกร้อยนิดนิด <laughs> แต่อยู่ในรถบ้านนะครับ
เอาเหอะ ถ้าไอ้ลำพังอ่ะ ไอเกียร์ซิ่งอ่ะหรือว่าพวก เอฟ ห้า Pro อ่ะ ผมว่าแรงมามันก็ไม่ได้หนีกันหรอก
ใช่ครับ
มันก็จะได้ความเร็วที่แบบ top speed เนี่ยสั้นๆแต่คันเนี้ยมันจะใช้ความเร็วรู้สึกว่ามันอันนี้นึงมันจะต้องใช้ระยะทางนิดนึง
ใช้ระยะทางนิดนึงครับ
อ่าใช้ระยะทางนิดนึงต้องคนใจกล้าเท่านั้นที่จะขับได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นพี่ต้อบอกผมว่าอะไรรู้ไหมพี่กาย
ครับ
คันเนี้ยไล่ไล่จนแบบว่าไม่ได้เปลืองเลยนะเปลืองเฟืองท้ายเดียว
ใช่ครับ <laughs> ใช่ระเบิดไปหลายลูกแล้ว
เฟืองท้ายระเบิดไปหลายลูกแล้ว โอ้โห
แต่รถขับง่ายครับ รถขับง่ายมาก
สวัสดีครับวันนี้เรามา unbox บล็อกลมไฟฟ้านะครับที่กำลังฮิตอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นของบริษัทวัสกาออโต้พาร์ทนะครับบล็อกลมขนาด หนึ่งทับสอง นิ้วนะครับในกล่องก็จะมีตัวเครื่อง แท่นชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งก้อนขนาด สิบแปด โวลต์และคลิปเอาไว้แขวนนะครับคลิปแขวนเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งซ้ายและขวาขึ้นอยู่ความถนัดของใครนะครับผม ตัวเครื่องใช้งานนะครับเสียบแบตเตอรี่เข้าไป นะครับ มีไฟสถานะ มองเห็นในที่มืดนะครับปรับซ้ายและขวาในการทำงานนะครับแรงบิดตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ฟุตปอนด์นะครับถอดน็อตล้อได้สบายๆนะครับฟังก์ชันที่เราจะเห็นด้านหลังนี้นะครับเป็นตัวเช็คสถานะแบตเตอรี่และปรับตั้งความเร็วนะครับว่าเราต้องการให้บล็อกลมเนี่ยใช้ความเร็วขนาดไหนให้เหมาะสมกับชิ้นงานนะครับตั้งค่าที่ด้านหลังนี้นะครับกดหนึ่งครั้งนะครับจะเป็น speed ที่ช้าที่สุด กดไล่มาเรื่อยๆนะครับจะเร็วขึ้น กดมา ความเร็วเขามีถึงสี่ระดับนะครับ นะครับตัวนี้แรงบิดที่ สามร้อยห้าสิบ ฟุตปอนด์นะครับสามารถถอดน็อตล้อได้อย่างสบายๆนะครับสนใจติดต่อได้นะครับบริษัทวัสกาออโต้พาร์ทขอบคุณครับ
ผมเห็นพี่ถ่าย rolling อะไรก็นะ
ใช่ครับ
รถคันนี้ก็แบบถ่ายขับได้ปกติเลย
<laughs> ใช่ครับ
อย่างที่บอกตามคอนเซ็ปต์เจ้าของต้องให้เน้นในที่ว่าต้องใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริง
เออ
ขับได้จริง
ต้องพูดกันอย่างนี้ พี่กาย ผมเห็นพี่กายเก็บสายไฟแล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนเครื่องแบบ แม่งไม่ต้องใช้สายไฟเลยเหมือนบลูทูธเลยพี่เอาไปรวมตรงไหนอะไรมั้งอะพี่กาย
<laughs> อันนี้ก็จะมี option เพิ่มเป็นปลั๊ก connector
อืม
อ่า
ตรงนี้เรียกว่าคล้ายๆเหมือนเหมือนจุดรวมจุด main
ใช่ครับจุดไหม
ชักปุ๊บ
ยกเครื่องออกได้เลย
ออกหมดเลย
ใช่ครับปลั๊กอย่างเดียวเกือบสองหมื่น
เฉพาะปลั๊กนะ
<laughs> เฉพาะปลั๊กครับผม
แต่งแต่งแต่งงานเขาสะอาดตามากเลยอันนี้ครับ billet ทั้งหมดนะ
Billet ครับ
งาน งานถ้อยดี ก็ billet
ถ้อยดีก็ billet ใช่ครับ
ฝาก็ billet นะครับแล้วก็จัดหูย
ใช่ครับ
ตกใจลืมดูอินเตอร์คูลเลอร์
ใช่ครับผม
กี่นิ้วเนี่ยพี่กาย
ทัช สี่นิ้วครับ
สี่นิ้วไม่ว่าแล้วใหญ่
ใหญ่ด้วย
โอ้โห บูทเท่าไหร่พี่พี่กาย
บูทต้องมีประมาณวันนั้นลองแตะเล่นๆนะครับมีเจ็ดสิบ แต่ยังไปไม่สุดนะครับ
ผมเชื่อได้เลยว่าพี่กายขับคันนี้นะ ไม่กล้าคันเร่งร้อยอะป่ะ
โอ้ไม่ร้อยครับไม่ร้อยครับผมรับผิดชอบไม่ไหวครับ
ถ้าร้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าบูธผมว่าฟาดเป็นร้อย
ครับ
เนาะ
แต่เจ้าของชอบให้ขับครับชอบให้ test ชอบให้ลอง
เอาเอาพี่
แต่เราไม่เอา
ให้พี่เจ้าของเขาขับดีกว่า
<laughs> ให้พี่เจ้าของเขาขับดีกว่า
เนาะ สวยสวยสวยพี่งานอลังการต้องบอกเลยว่าอลังการครับคันนี้ต้องบอกเลยว่า อ่า เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับถ้าถามว่าเขาได้ไปขับอะไรแบบความเร็วถึงขนาดนั้นเขาไม่ได้ขับหรอกเขาเป็นคนที่เสพมากกว่าเขาชอบให้รู้สึกว่าเหมือนอารมณ์แบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมดูแล้ว option ที่เขาใส่แบบมันเหมือนรถรถสปอร์ต
ใช่ใช่ครับ
ซุปเปอร์คาร์คันหนึ่ง
ใช่
แต่แค่ว่าเอาซุปเปอร์คาร์ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังแรงม้าหรือว่าจะ
ใช่ครับ
option ของซุปเปอร์คาร์ลงมาในกระบะ
ใช่ครับใช่
เนาะและที่สำคัญมันเป็นหัวเดียว
หัวเดี่ยวด้วยครับ
เนาะมันเชิงพาณิชย์เลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
โดยตรงเลยอ่ะ
อดีตรถส่งทุเรียน
อดีตรถส่งทุเรียนผมว่ารถคันนี้น่าสนใจครับแล้วอีกอย่างผมว่า น่าจะมีอะไรติดตามต่อจากนี้ไปพี่
<laughs> มีแน่นอนครับ
แง้มๆหน่อยพี่
เอ่อประกอบเสร็จเรียบร้อยเจ้าของพูดคำว่าพี่อยากทำสีใหม่
ก็สองปีไม่พอแล้วครับ เอาโปรเจกต์เขาจะไปสีไหนพี่
<laughs> สีเดิมครับแต่แค่เก็บให้ละให้ให้เลี่ยมให้สะอาด
สี ผมบอกแล้วพอเวลาอยู่กับกายไวลิ่งนะอย่างที่บอกครับอย่างที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ไป รถมันต้องเรียกมาออกจากนี้ไปเพราะว่าเขาเน้น restore
ต้องเลี่ยม ใช่ครับ
ทำไมหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วอีกกี่ปีจะได้ออกเนี่ยกาย
<laughs>
อาใจจริงๆแล้วอ่ะในฐานะช่างอ่ะเขาก็อยากให้ออกไปใช้งานก่อน
ใช่ใช่ครับใช่เดี๋ยวค่อยมาใหม่
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ใช่ป่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่ใช่
แต่เจ้าของไม่ซีเรียส
เจ้าของไม่ซีเรียส
ใช่ครับแล้วไม่ได้มีคันนี้คันเดียวที่ทำแบบนี้ยังมีอีก
ไหนๆก็ส่ง ยังมีอีก
<laughs> ยังมี
ต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์เขาไม่ธรรมดาเดี๋ยวผมไปเจาะให้กับรถอ่าของเจ้าของคันนี้
มีมีเอามีตอนเดียวที่ทำ step นี้แต่เป็นเทอร์โบเดี่ยว
อืม
ห้าร้อยม้า
ห้าร้อยม้า
ขี่ส่งทุเรียนอยู่ทุกวันนี้ ใช่ครับ
อ่ะผมพูดตรงๆนะ <laughs> ว่าวันนี้ผมขออนุญาตแยกนำเสนอ เพราะว่าที่เห็นเราเนี้ยเป็นรถสามคันจากทางพี่กายหมดเลย และที่สำคัญคือรถคันนี้ครับเป็น อีมีอีกหนึ่งคันที่เป็นเจ้าของ
ใช่ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ารถของเขาเนี่ย รถเขาขับใช้งานเล่นๆอ่ะเป็นสไตล์ไหน อันนี้เราไม่ได้มาโชว์ขิงโชว์เหลือนะ แต่คือว่าความชอบของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะเรา
ครับ อ่าใช่ครับใช่แชร์แชร์แนวทางกันครับ
อ่ะแชร์อ่ะใช่ใช่พี่กายพูดถูกว่าแชร์แนวทางว่า ถ้าคุณชอบในสไตล์นี้ในลักษณะอย่างนี้ คุณก็เอาจุดตรงเนี้ยไป adapt ใส่รถคุณใช่ป่ะถ้าคุณไม่ชอบคุณก็มองผ่าน
ใช่ครับ
ถ้าคุณชอบตรงไหนก็เฮ้ยรู้สึกว่าเราไม่ไหวเราก็ถอยลงมา
ใช่ครับ ใช่ครับแต่งรถไม่มีผิดถูกครับ
ถูกต้อง
ขึ้นอยู่กับกำลังตัวเองดูกำลังตัวเองใช่
ดูแนวไว้ ดูแนวไว้ ถ้าใครชอบสาย
ใช่
clean สายแบบว่าเฮ้ยสายของแท้สายแบบเทพๆลองดูคันนี้เป็นแนวทางเผื่อจะได้ไอเดีย
อ่าใช่ครับแต่บางคนอาจจะไม่ชอบคุณก็ไปปรับเปลี่ยนใส่แบบหนึ่งที่คุณ ชอบ
adapt adapt ได้เออ
ใช่ครับ มันเป็นแนวทางของส่วนบุคคล
อันเนี้ยผมขออนุญาตนิดนึงว่าวันนี้ผมขออนุญาตแยกถ่ายคันนี้เดี่ยว เพื่อนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูอีกสองคันในสัปดาห์หน้าอ่ะพี่กายสำหรับคลิปนี้ฝากอะไรถึงเจ้าของนิดนึง
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> เอาว่าขอบคุณพี่เบียร์มากๆครับที่ไว้วางใจกันมาตลอดตั้งแต่ผมสมัยผมเรียนเทคนิคเลยพี่คนเนี้ย
<laughs> อ่า อ่าอ๋อรู้จักกันตั้งแต่สมัยเทคนิคเลย
โอ้นานใช่ครับแต่พี่เบียร์เป็นรุ่นพี่ครับตอนนั้นเราก็เรียนเทคนิคอยู่นะครับพี่เบียร์ก็เอารถมาให้ทำอย่างเงี้ยรู้จักกันนานแล้วนิดๆหน่อยๆก็ขับรถจากคลองผาภูมิมาให้เราทำอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่ครับขอบคุณพี่เบียร์มากๆครับผมขอบคุณครับ
เนี่ย อ่าอ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะ ขอบคุณกายด้วยแล้วก็ที่พัฒนาของมาดีๆ ให้เราได้ชมแล้วก็อีกอย่างคือ ผมว่าเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ ผมว่ากายก็ต้องเรียนรู้กับมันด้วย ไม่ว่าอย่างเป็นพวกจอเงี้ย
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่เรียนรู้
ใช่ครับ
มันก็เป็นการติดตั้งที่ยากนะ
เอ่อ ถูกต้องครับแล้วด้วยที่ว่าของมูลค่าสูงใช่ครับเราต้องต้องทำให้ให้ให้ดีให้สมราคากับของ
อืม
ใช่ครับได้
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับรถสองคันในสไตล์ของ Street Use
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
อ่ะค่ะขอบคุณมากครับกาย